ขณะเดียวกันภูมะเขือก็เช่นเดียวกันที่ศรีสะเกษคือวันนี้น่าสนใจเพราะว่าคือทางฝั่งเขมรต้องบอกก่อนนะฮะรู้สึกจะเป็นพวกทีมผู้สังเกตการเนี่ยเขาไปอยู่ฝั่งเขมรด้วยแล้วของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ศรีสะเกษเนี่ยภูมะเขือคุณผู้ชมคงจำได้นะก่อนหน้านี้เราเคยเผยแพร่ภาพตอนที่กำลังของทหารไทยเข้าไปในภูมะเขือแล้วก็ไปเคลียร์นะฮะไอ้พวกทุ่นระเบิดเนี่ยที่เจอเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เห็นบอกเป็นปฏิบัติการใช่ไหม
ใช่ครับ
นาทีที่กำลังประทะกับทางฝั่งของเขมรตอนที่เขาอยู่แถวยึดภูมะเขือนี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือตอนที่เราเปิดฉากนะฮะต้องบอกว่าเป็นนาทีที่เพิ่งจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนาทีทหารไทยประทะกับทหารกัมพูชาที่ภูมะเขือแล้วจะเห็นว่าทหารเองเนี่ยได้ใช้อาวุธปืนยิงตอบโต้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม ที่ภูมะเขือใช่ไหมที่มีคนของเราเองเนี่ย ที่บาดเจ็บด้วย
ใช่ครับ
นี่ฮะแล้วก็นอกจากนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ
นอกจากนี้มันจะมีคลิปหลังจากที่เขามีการประทะกันเสร็จสรรพเรียบร้อยจะเห็นว่า
อืม
กองทัพทหารไทยเราเองเนี่ยแหละก็คือมีการเดินลักษณะเข้าไปลาดตระเวนตามจุดต่างๆในพื้นที่ถูกต้อง
เคลียร์ คือก่อนหน้านี้เราเห็นชุดหนึ่งแล้วที่ว่าเคลียร์แล้วไปเจอพวกระเบิดอยู่ในพวกเพิงพัก
อืม
นี่ฮะอันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะนาที รบแล้วก็พิชิตเขมรแล้วเคลียร์พื้นที่ภูมะเขือนี่ฮะเปิดเสียงไว้ด้วยครับทีมงานครับ นี่ฮะ
ก็จะมีการขนพวกลวดหนามหีบเพลงเข้าไปแล้วนี่ก็จะเห็นนี่คือ
อืมนี่ไง ความย่อยยับที่เกิดขึ้นเพราะเราก็ต้องตีมันเห็นเห็นใช่ไหมฮะ นี่ นี่แสดงว่าวันที่ตีเสร็จเลยถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะทุกวันนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นธงไตรรงค์ไทยเห็นบรรยากาศวิวที่สวยงามแต่ทหารเขาต้องแลกมาแบบนี้แหละฮะในวันที่ต้องไล่กองทัพเขมรออกไปจากแผ่นดินไทย นี่ แล้วถ้าจำกันได้ไอ้พวกกระต๊อบพวกนี้แหละที่ก่อนหน้านี้พี่น้องทหารเนี่ยเขาเอามาให้ดูว่ามันไปเจอระเบิดจำนวนมากเลยที่มันซ่อนกันเอาไว้เนี่ยนะ ขณะเดียวกัน
ก็จะเห็นซากเนี่ยแหละความเสียหายแล้วนอกจากนี้ยังเจอเรื่องของพวก ภาพอาวุธลองดูอาวุธหน่อยก็ได้ที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยมีการไปตรวจยึดได้ขณะที่นี่อาวุธของเขมรนะตอนที่เขมรเองลักษณะคือล่นถอยกำลังลงไปแล้ว
นี่บนเตียงหรือเปล่าเนี่ยนี่เดี๋ยวกลับไปภาพเมื่อกี้หน่อยขอกลับไปภาพเมื่อกี้นิดนึง นี่เหมือนกับเตียงนอนเลยนะที่มันนอนกันอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ยฮะแล้วน่าจะเก็บอาวุธเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาวุธเขมรนะฮะน่าจะเอามากองสุ่มๆเอาไว้แล้วยังไงต่อ
เท่าที่ดูเนี่ยมีพวก เอ เค สี่สิบเจ็ด อาวุธปืน เอ็ม สิบหก
อืม
เอ สี่ อาวุธปืนกล อาร์ พี จี แล้วก็มีพวก อาร์ พี จี หลากหลายชนิดเนี่ยฮะแล้วก็กระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากนอกจากนี้มันจะมีภาพนิ่งที่เป็นลักษณะก็คือซากความเสียหายของฐานทัพ
แป๊บหนึ่ง ดูอาวุธก่อน
นี่
ภาพมันไม่ใช่เห็นง่ายๆนะฮะเพราะเข้าใจว่านี่น่าจะเห็นพร้อมกันทั้งหมด
ครับ
อ๋อมันทิ้งปืนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยที่มันทิ้งปืนอยู่กลางป่าเพราะเรายิงกับมันเนี่ยนะฮะ
นี่
อ่านี่นี่นี่ภาพนี้
ครับ
นี่น่าจะเป็นปืนที่มันทิ้งออกมาเลยมันน่าจะอยู่ตรงพื้นแถวภูมะเขือคือวันนี้เอ๊ะทีมงานเอาภาพภูมะเขือตอนที่รู้สึกนัตตี้ป่ะหรือใครนะ
ใช่นัตตี้
ที่ขึ้นไปภูมะเขือทีมงานเดี๋ยวขอภาพนั้นหน่อยนะไปดึงมาจากคลังเก่าหน่อยเพราะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าวันที่รบกันแบบเละเทะกันเนี่ยนะฮะแล้วทหารเราต้องเสี่ยงชีวิตเนี่ยกับวันนี้ที่ทหารไปเคลียร์ให้เนี่ยจนภูมะเขือกลายเป็นสวยงามเลยเนี่ยคือบางทีต้องขอบคุณทหารเลยไม่มีเขาเราก็ไม่ได้พื้นที่คืนไอ้พวกเราเนี่ยนั่งกันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสบายแต่พวกเขาเนี่ยนะฮะต้องไปรบกับพวกมันเนี่ยนะฮะนี่อ่ะมีอีกไหมมีอีกเปิดขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวเตรียมภูมะเขือล่าสุดที่นัตตี้อ่ะที่เคยขึ้นไปกับการจอมพลังอ่ะที่ขึ้นไปและทหารเขาเชิญชวนว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าศึกสงบแล้วเนี่ยจะเปิดให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
อืม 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 อืม
อ่ะมีภาพอีกไหม
มีฮะก็คือจะเป็นภาพลักษณะก็คือตัวของทหารเขมรขึ้นมาสร้างอันนี้ขวามือก็คือไอ้ที่เราไปเจอวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวซ้ายมือเปลี่ยนเป็นภาพนิ่งหน่อยมันจะเห็นเหมือนลักษณะฐานเขมรที่ขึ้นมาบนภูมะเขือก่อนที่เขาจะถูกไทยโจมตีอ่ะแล้วพอหลังจากโจมตีเสร็จสับปุ๊บอันนี้ซากศพนะ
ของใหม่ โอ้ย
ซ้ายมือ
ที่ว่ามันทิ้งศพเหม็น
ใช่
ไหนๆขอดูภาพนี้หน่อย นี่ฮะ
อืมทหารไทยต้องเก็บ
ย้ำนะฮะ
นี่ฮะ ทหารไทยเราเองต้องเป็นคนเป็นคนเก็บ
นี่เราเป็นคนเก็บศพ
ใช่
ขึ้นบาประเด็นได้เลยทีมงาน นาทีทหารไทยช่วยเก็บศพทหารเขมร
อืม เนี่ย
เปิดภาพครั้งแรกเลยนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะนี่คือเปิดภาพครั้งแรกนาทีทหารไทยช่วยเก็บศพทหารเขมรเรานี่โคตรจะมีเกียรติเลยคุณผู้ชมฮะขนาดศพศัตรูยังไม่ทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมา
ครับ
ขนาดเดียวกันเขมรมันไม่เอาศพทหารมันไปนะฮะค้างไว้นะฮะทีมงานยังไม่ต้องเปลี่ยนภาพนี้ แล้วต้องบอกว่านี่เป็นภาพที่คนไทยจะไม่ได้เห็นมาก่อน
ครับ
ก็แน่นอนปะทะมันต้องเจ็บต้องตายถูกไหมเมื่อมาคุณมายึดดินแดนไม่ต้องมาดราม่านะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าจำได้ใช่ไหมภูมะเขือกลิ่นเน่าลอยมา
อืม ใช่
หมามันชอบหอนแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นว่าทหารไทยเสียสละขนาดไหนเพราะฉะนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นว่าทหารไทยให้เกียรติเรื่องของการเก็บศพ
อืม
อย่างที่บอกเมื่อคุณทิ้งศพพวกเขาเราก็ห่อให้แล้วมันยังไม่เอาศพมันกลับเลยนะฮะก่อนหน้านี้เพราะเขมรกำลังอ้างตัวเลขว่าทหารเขาไม่เจ็บเพื่อจะหลอกคนในเขมรและเชื่อว่าข่าวแบบนี้มาลีโสเจียตาก็จะไม่เล่าให้คนเขมรฟังยกเว้นคนเขมรถ้าฟังช่องแปดจะได้รู้ว่าเราให้เกียรติทหารคุณ ขนาดไหนในการห่อศพเกลื่อนฮะ และอย่างที่บอกเมื่อรุกราน คุณก็ต้องถูกปะทะจนเสียชีวิตแบบนี้ ไม่ต้องดราม่านะฮะและบอกว่าทหารไทยทำดีแล้วเพราะถ้าเขาไม่ตายทหารไทยเนี่ยแหละตาย
อืม
ถูกไหม
ครับใช่ฮะ
นี่คือนาที ที่ท่านจะได้เห็นครั้งแรก
ครับ
ว่าเราห่อศพให้ทหารเขมรอย่างสมเกียรติเพราะยังไงเขาก็เป็นทหารเขาตายเพราะผู้นำมันบ้าอำนาจ นี่ฮะ ต่อมาอ่ะนี่นาทีสำคัญนะฮะที่เปิดกับช่องแปดอ่ะเล่าต่อ
เป็น อ่ะมันมีพวกซากฐานของทหารเขมรด้วยที่ทางไทยเราเองหลังจากเข้าเคลียร์พื้นที่จะเห็นความเสียหายที่เป็นพวกโรงเรือนต่างๆเป็นภาพนิ่งอะฮะจะเห็นเหมือนเป็นบังเกอร์ที่ทหารของกัมพูชาเองตอนที่เขาขึ้นมานี่เอาลงเอาบาลงนิดนึงก็ได้ฮะจะเห็นลักษณะก็คือซากความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่แล้วไทยเราเองก็คือเข้าไปเคลียร์พื้นที่ปัจจุบันพื้นที่ตรงนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการสร้างธงชาติไทยขึ้นมาแล้วจะเห็นนี่คือความย่อยยับเนี่ยฮะ
นี่ครับขึ้นคู่กันกับภาพเมื่อกี้ก็ได้นะครับเพราะกำลังจะบอกว่าหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าทหารไทยเขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อขนาดไหนในการที่จะไปเอาแผ่นดินมาคืนให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นนาทีสำคัญ ที่ผมเชื่อว่าท่านก็คงยังไม่ได้เห็นจากที่ไหน
ครับ
นอกจากลุยชนข่าวในช่องแปดนี่แหละครับ ที่จะได้เห็นว่าเราปะทะแล้วเราก็ไม่ได้ไปเหยียดหยามเขาด้วย
อืม
คือปกติแล้วเนี่ยแหมถ้าเราเห็นใช่ไหมศึกสงครามศพข้าศึกบางทีเนี่ยโยนทิ้งเลยแต่ทหารไทยให้เกียรติแล้วก็เนี่ย
อืม
ทำแบบนี้
ครับ
อ่ะกลับมาตรงนี้ขณะที่เขมรมันก็ยังบุกเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้เขมรโชว์เลยว่าคณะผู้สังเกตการไปเยี่ยมเยือนเขาเป็นยังไงไอ้
อืมใช่ครับ ก็วันนี้กองทัพของกัมพูชาพาคณะผู้สังเกตการ ไอ โอ ที นำโดยมาเลเซียฮะไปลงพื้นที่แถวแถวก็คือปราสาทพระวิหารของจังหวัดพระวิหารแล้วก็วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเนี่ยฮะมันจะมีภาพเป็นนี่ตัวแทนของมาเลเซียเป็นกองทัพแล้วก็ชุดของผู้สังเกตการชั่วคราวไปลงพื้นที่ฮะแล้วก็ลักษณะก็คือเห็นบอกตามรายงานมาที่จุดนี้ทั้งหมดสามครั้งแล้วหลังจากที่มีข้อตกลงการหยุดยิงมีผลบังคับใช้เกิดขึ้นนี่บนเขาพระวิหารนี่ฮะ วันนี้เลยที่เขามีการพาคณะผู้สังเกตการจากมาเลเซียไปลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ จะเห็นว่าลักษณะก็คือพาเข้าไปตรวจตาพร้อมกับสำนักข่าวแล้วก็มีนักข่าวประจำพื้นที่เข้าไปติดตามทำข่าวด้วย
มีอ่านี่นี่นี่ฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้นี้ทหารไทยเราให้เกียรติกับทหารข้าศึกขนาดไหนขณะที่พวกข้าศึกมันไม่เคยให้เกียรติเราเลยชาวบ้านเนี่ยนะฮะคุณบรรยงตั้งสุขเป็นอดีตพลปืนเล็ก บอกกับทางทีมข่าวบอกว่าเขมรเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวเปิดภาพเมื่อกี้ภูมะเขือเวียนซ้ำก็ได้ทีมงานเปิดเป็นสองจอก็ได้ครับอยากให้เห็นด้วยว่าเป็นปฏิบัติการซึ่ง ต้องดูว่าเราเองเนี่ยคือสุภาพบุรุษมากปะทะกับเขาก็ยังต้องมานั่งเก็บศพให้เขาเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยคุณบรรยงบอกว่าเอาจริงทุกวันนี้ตัวเองเนี่ยเคยปะทะกับเขมรมาก่อนเขมรเนี่ยมันเจ้าเล่ห์เพทุบายก่อนหน้านี้คนไทยเคยทราบใช่ไหมไอ้หลุมขวากอะที่มันเอาไม้ปลายแหลมซ่อนข้างล่างและถ้าเหยียบไปเนี่ยเกิดติดเชื้อใช่ไหมแล้วก็ให้ทหารเราตายมันทำแบบนี้แหละคุณผู้ชมฮะแล้วคุณลุงบรรยงก็ยังบอกด้วยว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับวางทุ่นระเบิด
ใช่ครับ
มันคือเรื่องจริงเขมรมันชำนาญเรื่องนี้เพราะว่าตัวของคุณลุงเองเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่านอกจากทุ่นระเบิดยังมีตะปูเรือใบด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วสอดรับกับวันนี้ของทางเพจกองทัพเรือเขามีการลงข้อความเอาไว้บอกว่าล่าสุดเองเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือเองมีการเข้าไปตรวจบริเวณแถวแถวภูมะเขือแล้วก็ไปเจอว่ายังคงพบทุ่นระเบิดของกัมพูชาวางเอาไว้อยู่ในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าสี่ลูกนะฮะก็คือไอ้ พี เอ็ม เอ็น สองนั่นแหละ
อืม
วันนี้เจอใหม่อีกเพิ่มเติมสี่แล้วก็จะไปเจอนี่กองตะปูเรือใบเนี่ยวางเอาไว้อีกเป็นจำนวนมากเข้าใจว่าน่าจะมีการลอบวางใหม่แล้วก็วางเอาไว้เพื่อสกัดทหารไทยวันนี้เองเนี่ยตัวของคุณพี่บรรยงเองบอกเป็นคนที่เคยออกรบและเสียขาให้กับระเบิดของเขมรเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นวิธีสกปรกของทหารเขมรที่ใช้กันมาอย่างยาวนานเขมรเป็นคนที่ไม่มีสัจจะคบไม่ได้ คุยกันแป๊บเดียวผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ตลบหลังเราอีกโชคดีที่ครั้งนี้ตรวจเจอก่อนถ้าไม่ตรวจเชื่อว่าเดี๋ยวทหารไทยเจ็บเพิ่มอีก
ครับถ้าว่าตามแนวความคิดนะครับผมว่าคือเขมรนี่ ต้องการที่จะทำลายบุคคล มากกว่านะครับเพราะว่า ได้นำระเบิดมั่วนี่ มาห่างตามแนวชายแดนนี่ตามอันนี้เพื่อต้องการที่จะทำลายบุคคลคือลักษณะการ ผมคิดว่า ถ้าจะสู้รบนี่ เขาก็คงจะสู้เฮาบ่ได้ดอก แต่ว่า เขาจะพยายามในการที่จะ ตัดกำลังของเฮาลงแล้วก็ เหตุในการที่จะ ยุยุของ เฮาเนี่ยให้
ความโมโห
ครับให้เกิดความโมโหแล้วก็ถ้าเกิดเฮาไปต่อยหรือไปทำลายนี่ก็จะหาว่าประเทศเรานี่ ใหญ่แล้วก็ไปทำลายประเทศที่น้อยกว่าจังสันนะความหมาย สมัยนั้นมันใส่ตะปูโรยนี่คือในการม้วนนี่เสียเหยียบนั่นนะครับ เพราะว่าใส่ เกือบแตะนะบอกง่ายๆมันมันมันจะไปเหยียบมันบ่ได้อาศัยสิ่งให้รถเข้าไปเหยียบดอก มันอาศัยให้อ่าเกิดอีแตะของหมวดที่ลบกันนี่แหละของของฝ่ายของเขาเองเนี่ย ลบกันนี่แหละให้เหยียบให้ยังมันเป็นอันนั้นบาในในเมื่อมันเกี่ยวกับไทยแล้ว มันว่างเพื่อเสียให้เฮาเหยียบ ลักษณะเดียวกันเหมือนกับหลุมกวกนั่นแหละ ค่ะที่เขาเฮ็ดไว้ถ้าเกิด